คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะกลัวการเปลี่ยนแปลงแหละในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน ถ้าทุกคนที่ทำได้อะเราก็น่าจะทำได้กับเขาเหมือนกัน อย่าไปกลัวค่ะ ลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ WitChitchat เรื่องโปรดเล่มโปรดนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเต็มนะคะ ขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเต็มวัชรีวรรณทรัพย์รุ่งเรืองนะคะ ก็อยู่กองสื่อสารภายในสำนักสื่อสารองค์กรค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนที่คุณเต็มจะมาอยู่ที่นี่คุณเต็มทำอะไรมาก่อนเอ่ย
ก่อนที่จะมาอยู่ที่กองสื่อสารภายในนะคะ ก็อยู่ที่กองจัดการความรู้นะคะ แล้วก็เคยอยู่ที่เขาเรียกว่าฝ่ายฝึกอบรมมาก่อนนะคะ ก็จะทำงานด้านเกี่ยวกับการจัดเป็นผู้จัดอบรมเอ่อหลักสูตรภายในภายนอกให้กับววนะคะ แล้วก็พอย้ายมาอยู่กองจัดการความรู้ตอนนั้นชื่อนั้นนะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการรวบรวมความรู้ของบุคลากรภายในเกี่ยวกับด้าน เค เอ็ม ต่างๆค่ะ
โอเค แล้วตอนนี้คุณเต็มรับผิดชอบอะไรบ้างเอ่ย
พอได้ย้ายมาอยู่ที่กองสื่อสารภายในนะคะ ก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดหาข้อมูลมาจัดทำสื่อเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ พวกนี้นะคะให้กับพนักงานและบุคลากรววภายในได้รับทราบค่ะ
แล้วพอมาทำงานทางด้านนี้แล้วอ่ะเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง ขอให้เล่าให้ฟังนิดนึง
พอย้ายมาอยู่กองสื่อสารภายในเนี่ยมันเหมือนกับว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าจากที่เราเคยดูแต่คอนเทนต์เนื้อหาอย่างเดียว แล้วก็เหมือนเอามาพิมพ์แค่อยู่ใน Word หรือ PowerPoint อ่ะเราจะต้องแปลงสื่อพวกนี้ให้มาออกมาเป็น Channel ต่างๆนะที่เช่นเป็นสื่อโปสเตอร์ สื่อประชาสัมพันธ์ทางด้านเสียงรูปภาพแล้วก็คลิปค่ะ โดยเฉพาะเรื่องคลิปเนี่ยค่อนข้างยากเลยเพราะว่าไม่เคยทำตรงนี้มาก่อนค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าไม่เคยทำแล้วเราเริ่มต้นยังไง
พอเต็มได้รับทราบว่าจะต้องทำข้อมูล ตรงนี้ออกมาเป็นทาง channel ของคลิปนะคะ ก็เลยไม่ไม่ทราบว่าจะให้ใครไปสอนดี เพราะว่ามันต้องรีบใช้มาก ก็เลยเข้าไป search ใน YouTube อะค่ะ เป็นเกี่ยวกับ เอ่อช่อง channel ของที่ชื่อว่าน้องอิงคัตตัดคลิปอะค่ะ แล้วก็เรียนรู้จากเขาเลย เขาจะสอนเรื่องการใช้โปรแกรม KineMaster อะค่ะสำหรับมือใหม่แล้วก็ไม่ติดโปรด้วยก็เหมือนกับว่าเราใช้ตรงนี้ได้ฟรี คือเขาสอนเราได้ง่ายมากเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำตามคลิปที่เขาสอนได้เลย แล้วก็เป็น เป็นการสอนที่แบบเบาๆสบายๆง่ายๆอะค่ะ เหมือนกับว่ามือใหม่ก็สามารถที่จะทำตามเขาได้เมื่อเวลาที่ดูคลิปเขาจบแล้ว
อืมแล้วคลิปอันนั้นเป็นคลิปโปรดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้วก็เหมือน channel ของเขาเนี่ยก็เป็น channel โปรดด้วยเลยเพราะว่าเหมือนกับนอกจากเขาจะสอนการตัดต่อโดย KineMaster แล้วมันก็จะมีโปรแกรมใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะแยะอย่างเช่น Velo หรือว่า CapCut หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ใหม่ๆที่เขาจะอัปเดตตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูตรงนั้นได้ความรู้ที่มากขึ้น
แล้วจากประสบการณ์ในการเรียนรู้การทำคลิปด้วยตัวเองเนี่ยค่ะเอ่ออยากให้ช่วยเล่าประสบการณ์ในการทำคลิปตอนแรกๆให้ฟังหน่อยว่ารู้สึกยังไงพอทำได้แล้วภูมิใจไหม
ตอนแรกก็รู้สึกหวั่นใจอยู่ว่าเราจะตัดคลิปออกมาได้ได้เหมือนกับที่ไงอะยูทูบเบอร์หรือว่าสายสาย อะไรอะโซเชียลมีเดียเขาทำกันได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มคลิปแรกๆด้วยความคลิปที่ความยาวไม่นานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนกับว่าจำได้เลยว่าเป็นเหมือนคลิปเกี่ยวกับการสื่อประชาสัมพันธ์ให้คนภายในรับทราบเรื่องนั้นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็คลิปประมาณสามนาทีอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าเราก็ทำได้โดยเราสามารถจะใส่รูปภาพ insert แทรก ตัวอักษรเนื้อหากราฟิกอะไรลงไปได้แล้วก็ออกมาแล้วก็คนดูก็ดูรู้เรื่องค่ะแล้วก็ได้ได้ประชาสัมพันธ์ใน Facebook TISTR Insight อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจ
แล้วอยากให้ฝากถึงคนที่จะต้องเปลี่ยนสายงานแล้วจะต้องมีความรู้เพิ่มในด้านต่างๆเขาจะต้องแบบพัฒนาตนเองยังไงจะต้องมาแบบว่า up skill re skill ยังไงอย่างเงี้ยลองฝากถึงคนที่ยังกลัวหน่อยค่ะ
ตอนแรกคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะกลัวการเปลี่ยนแปลงแหละในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากให้ลองเปิดใจลองดูก่อนนะคะว่า งานใหม่ที่เราได้รับมาเนี่ยจะมีโคชชิ่งหรือว่าใครสอนหรือว่าเดี๋ยวนี้สื่ออะไรต่างๆนานาก็คือเป็นสื่อที่ฟรีแล้วนะคะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้แล้วก็ มีที่ปรึกษาก็คือเป็น เพื่อนร่วมงานของเราหรือว่าเป็นผอ.เป็นเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมห้องร่วมสถาบันของเราเนี่ยไปศึกษากับเขาได้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าทุกคนที่ทำได้อะเราก็น่าจะทำได้กับเขาเหมือนกันซึ่งถ้าทำไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีที่ปรึกษามีโคชชิ่งอะเราต้อง รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะเรามีเพื่อนมีเจ้านายมี น้องๆพี่ๆที่ดีที่ดีกับเราอะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าอย่าไปกลัวค่ะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนที่จำเป็นจะต้องพัฒนาตนเองหรือต้องเปลี่ยนสายงานนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเต็มมากนะคะ ชีวิตชิดแชท เรื่องโปรดเล่มโปรดขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ